สวัสดีค่ะ วันนี้ครูป้อมจะมาแนะนำการใช้จานสีในแคนวา ก่อนอื่นเรามาดูใน หน้างานของเราเลยนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ จะมี จุด3จุดเพิ่มเติม จานสีคืออะไร จะจริงเขาเรียกว่าสไตล์นะคะสไตล์ ในคำสั่งนี้ แต่ครูป้อมเห็นว่ามันคล้ายจานสีนะคะครูป้อมก็เลยเรียกว่าจานสี ให้พวกเราคลิกขึ้นมานะคะ พอคลิกขึ้นมานะคะ ถ้าใครใช้นะคะแคนวา ของหน่วยศึกษานิเทศก็จะมีนะคะก็จะมีแถบสีแบบนี้ขึ้นมานะคะอันนี้เป็นแถบสีที่ ทีมงานของป้อมได้เพิ่มเข้ามานะคะ จากนั้นก็จะมีชุดสีให้เลือกนะคะ ชุดสีให้เลือก จานสีนั้นใช้ยังไงนะคะ วิธีการใช้ก็คือง่ายๆเลยค่ะนะคะ หน้าทำงานเราอยู่หน้าไหนนะคะ จากนั้นเราก็แค่คลิกค่ะ แค่คลิกในจานสี นะคะ เห็นไหมคะ สีทั้งหมดก็จะปรับเปลี่ยนนะคะ ถ้าคลิกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในนี้เขาจะเขียนว่าสับเปลี่ยน นะคะ ในชุดหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะได้หลายๆชุดของสีที่เขากำหนดให้ นะคะ เกิดเราไม่ชอบชุดกลุ่มนี้นะคะ เราไปเลือกชุดกลุ่มอื่น เช่น แบบนี้นะคะ สับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ